กราบสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่ง ชาวสปป.ลาว อยู่มุมใดของโลก ป้าอำพรกราบงามๆ สวัสดีคือเก่าเด้อจ้า เพราะว่าสิอยู่มุมใดของโลกเนาะจ้ะเนาะ สำบายดีสู่ผู้สู่คนจ้า ไปร้านกลับมาแล้วก็มาย่างออกกำลังกาย ออกกำลังกายไปนำ ส่องเห็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะ มาให้กำลังใจเจ้าของนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ หมู่พวก เว้าพื้นหมู่ก่อนมื้อนี้ หมู่เพิ่นว่า โอ้ย เป็นยูทูบเบอร์อีหยังจั่งแต่งตัวแหน่ เพิ่นว่าแต่งตัวแหน่ เพิ่นว่า แต่งตัวขี้ร้ายหลาย เพิ่นว่า หมู่ ป้าก็เลยบอกว่า โอ้ย สู ฉันก็เป็นตัวฉันเนาะ สิให้ฉันไปแต่งไปไส แม่นอยู่ กะขอบคุณเพิ่นล่ะจ้ะ ที่เพิ่นอาจสิเห็นบ่สวยบ่งาม บ่อันเจริญหูเจริญตาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลย <laughs> บอกให้เฮาแต่งตัวแหน่ เฮาก็แฮ่งบ้านแฮ่งกว่าบ้านอีก จั่งซี้ล่ะ พี่น้อง บางครั้งเพิ่นก็เป็นกระจกส่องให้เฮาเนาะ บางครั้งเฮาก็เฮ็ดได้ อัน คือเพิ่นบอก บ่ได้ซุมื้อนะพี่น้อง ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวตนของเฮาเนาะ มันได้แป๊บหนึ่ง ได้แป๊บหนึ่งมันก็เข้าสู่สภาพเดิม เพราะว่าชีวิตเฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะ อยู่กับอิหยังอะ สันบ้านเฮาก็เป็นชาวสวนชาวไร่ไป บางคนเพิ่นก็มาดาม มาดามเพิ่นอยู่ในเมืองเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นก็งามงาม เลิศหรูขาวจูนพูนอยู่แต่ละคน สวยงามเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา เพิ่นพอมีเงินเนาะ เพิ่นก็อยากงามเป็นธรรมดาของผู้หญิง ก็อยากไปเสริมเติมแต่ง สันเฮามีเฮาก็สิไปคือเพิ่นล่ะพี่น้อง สันสิเว้าแล้วก็อยากงามอยู่นั่นล่ะ บ่มีผู้ใดอยากเฒ่าอยากแก่ <laughs> แต่ป้าขอเอาสุขภาพไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าป้าอันบ่สำบายมาแล้วหลายครั้งก็มีความรู้สึกว่า คันสุขภาพดีจิตใจดีนู่นนี่นั่น มันก็สดชื่นแจ่มใส เสื้อผ้าก็ซ่างมันเถาะ เพราะเฮามาย่างป่าย่างหยัง ยามไปธุระงานสำคัญสำคัญเฮาก็แต่งอยู่ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็สิอยากให้ป้าได้สวยได้งามเนาะ ก็ว่านั่นละ มาหาเห็ดไป มาหาอันเห็ดจักหน่อย เทียพ้อเห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน นี่มันขึ้นนำจังซี่น่ะ มื้อนี้ในเมืองเพิ่นมีงานพี่น้อง มีงานสตาร์ท 3 มื้อ งานในเมือง 3 มื้อพี่น้อง คนหลายหลายมาตามหมู่บอกหมู่บ้านเนาะ แล้วเพิ่นจัดงานมีวงดนตรีใหญ่ ยิ่งใหญ่ แต่ละเขตแต่ละเมืองเขาก็สิจัดจั่งซี้ล่ะ เพื่อให้คนได้ค้าขาย คนได้ออกมาเจอมาเจอ มันก็แม่นอยู่พี่น้อง ทางเมืองเพิ่นก็อยากต้องการเงินเก็บค่าที่ เก็บค่าที่ค่าโน่นนี่นั่น เข้าเมือง เข้าอำเภอ <laughs> พอได้เก็บหักภาษีเพิ่นไป โอ้ย เบิ่งเห็ดแน่ล่ะพี่น้อง เห็ดกะดอกแห้งล่ะ กันไปทางพุ้นก็สิมีอยู่ แต่ว่าป้าย้านมันไกลเกิน ป้าก็สิบ่ไป สิได้ย่างไปในเมืองอยู่ ย่างเอาเบิ่งแหน่ เห็ดอันนี้มันขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่ง เห็ดมันปูขึ้นเด้อ เห็นคือป้าบ่ มันขึ้น ขึ้นอยู่นำถนนนี่ ดอกงามๆ เนาะ แข็ง อุ้ย เนี่ย ดอกอันนี้ ฝนตก ย่างไปพี่น้อง มื้อใดป้าเข้า ป้าได้หลายดอกอยู่นี่ มันสิขึ้นนำสิเด้อ เห็ดดิน พู้น กำลังสิออกหลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยว มื้อนี้เอาซีกฝั่งนี้ซะก่อนนี่เนาะ เข้าซีกฝั่งนี้ก่อน ย่างไปนำทางเล่นซะก่อน มันเห็ดตะปุกตะปิก นี่ก็แม่นเด้นี่ นี่ก็แม่น นี่ พอได้อยู่ ผัดก็แซ่บเด้อพี่น้อง เห็ด พี่น้องเอ้ย มาออกนำป่า เบิ่งแน่ล่ะ มาออกนำทางนี่น่ะ เบิ่งแน่ เต็มเลย เห็นบ่ อยู่ข้างหน้าป้าเต็มเลย อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย ย้านคนพาหมามาย่างไป ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บจ้ะ ว้าย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ เนี่ยข้างหน้านั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย ใส่ล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่น่ะ ไปเอาดอกใหญ่ซะก่อน นั่น ว้าย งามคักพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ อุ้ย ดอกเพิ่นแม่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ป้าได้เบิ่งเห็ดดอกนี่ ป้าด ดอกใหญ่คัก กินได้เด้นี่ เห็ดดิน เดี๋ยวไปฝากหมู่ เบิ่งแน่ ไปหนอนกินเบิดละ หนอนกินละจ้ะ เอาไว้ให้หนอนกินเนาะ พู้น ดอกหนึ่ง เห็นเหลืองๆ บ่พี่น้อง เห็นเหลืองๆ ไหม อันนี้อยู่ในป่านะพี่น้อง นี่ ดอกเพิ่น โอ้ย ดอกแข็ง เบิดแล้ว เบิดแล้ว อึบ มีอีกบ่ เจองามๆ อยู่นี่ พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ อันนี้งามอยู่ งามอยู่จ้ะ โอ้ย เบิ่งดอกเพิ่น แกะออกมาให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่จะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ นี่ สิออกแข็งๆ หยาบๆ เหนียวๆ บ่แม่นหยาบเหนียวเด้อจ้ะ นี่ มีอีกบ่ อีกดอก เหลืองอร่ามเลยนี่ เจออีกแล้วจ้ะ นี่ งัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สีสวยสวยเนาะแม่ ได้ทำนี่ละ มีอีกบ่ ส่องเบิ่งซอยกัน <laughs> ก็ดอกน้อยๆ อยู่จ้ะนี่ ดอกกำลังอุจุอิจิอยู่นี่ เห็นบ่นี่ ดอกบ่ทันใหญ่ ดอกไม่ทันใหญ่ เก็บป่าดีคักเนาะ ป่าก็ได้พี่น้องนั่นแหละ ขนาดอยู่ปานนี้ก็ยังเห็นอยู่ เพิ่นนี่ พูนดอกหนึ่งอยู่ข้างหน้านั่น เห็นบ่นี่ เต็ม นั่นก็แม่นนั่น นี่ โอ้ย เด็ดไปวังหันตัวนี้ นี่ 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 ซ่อนอยู่นี่ นี่ นี่เด้ นี่ โอ้ย ดอกนี่แม่ ว่าแม่ ว้าย ดอกบักใหญ่อยู่ เออ ว่าแม่ ว้าย ไป อ่ะ อีก เออ ได้อยู่ตัวละ เห็นบ่พี่น้องมัน ปูด แนมเห็นบ่จ้ะ เปิดเพิ่นออกมานี่เพิ่นอยู่จั่งซี้ โอ้ย นี่แน่ งัดเอา นี่แน่ บอกพี่น้องเนี่ย โอ้ย เบิ่งแน่ เออ งามอยู่เด้ เออ ดอกนี้ใหญ่งามเลย เบิ่งแน่พี่น้อง อู้ งามคัก มีอีกไหม เออ บ่มีแล้วล่ะจ้ะ เออ มาฮอดนี่ป้าพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สิกลับบ้านแล้วจ้ะ หลายชั่วโมงแล้ว แต่ว่าก็บ่ไกลจากบ้านดอกจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า สุผู้สุคน รวยๆ ปังๆ เด้อจ้า